มีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งขอเพิ่มเติมได้ไหมคะพอดีดูใน TikTok พี่ปอยังหาไม่เจอแต่ว่าได้โทรถามพี่ลอยตุ๊ คือเมื่อวันเสาร์ดิเสาร์ที่ร้านรถเสบียงสามเสนใช่ไหม เขาก็มีคนกลุ่มหนึ่งเรียกตัวเองว่าเป็นกลุ่มแบบเหมือนจิตอาสา จิตอาสา จิตอาสา influ จิตอาสา influ ซึ่งจะช่วยสนับสนุนคุณพี
อ๋อ ครับ
เขาก็นัดรวมตัวกันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่เป็น influ การเมืองอะค่ะเช่นพี่รอยตุ๊ พี่ใครต่อใครเนี่ยแหละค่ะแล้วเขาก็ไปนั่งกินข้าวกันตอนบ่ายโมงถึงบ่าย 3 โมงแล้วบ่าย 3 โมงคุณพีมา เขาก็คุยกันว่าคือถ้าเราจะปล่อยให้มันไหลไปไหลไป อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็คือควรจะต้องสิ่งที่ต้องทำก็คือเราต้องมัดรวมกันเขาก็จะมีฝ่ายการตลาดกับการประชาสัมพันธ์การโฆษณาเนี่ยมา train ว่าถ้าเรามัดรวมกันเนี่ยเราจะรวมกันแล้วเราเดินไปทางไหนเดินไปอย่างไร โดยจุดมุ่งหมายเดียวกัน คืออย่างน้อยที่สุดเราต้อง push คุณพีระพันธุ์ up จะยังไง ใช่ไหมที่จะไม่ทำให้คนรู้สึกว่าเอ๊ะแกได้30 กว่ามันจะ up ขึ้นมายังไงทำวันนี้เพื่อวันหน้าก็ได้ทำวันนี้เพื่อวันนี้ก็ได้เขาก็จะ มีทีมโฆษณาประชาสัมพันธ์การตลาดเนี่ยมาอาสาช่วยคุยกับบรรดาพวก influ เหล่านี้ว่าที่ทางการตลาดเรานะเป็นอย่างนี้ถ้าเราเนี่ยเขียนอย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้เรา up อย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้แพลตฟอร์มไอ้นู้นไอ้นั้นไอ้นี่ต้องทำแบบนู้นแบบนั้นแบบนี้เขาคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวมากจริงจังมากแล้วคุณพีก็มาตอนบ่าย
อืม
3 โมงกว่า
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยพี่ตุ๊เล่าให้ฟังถามพี่ตุ๊ว่าแล้วเป็นไงพี่ตุ๊คิดยังไงอ่ะ เนี่ยทีมพีระพันธุ์ พี่ตุ๊บอกว่าส่งไปให้ดูคลิปพี่ตุ๊ว่าดีสิเพราะพวกเราทำโดยธรรมชาติอ่ะออร์แกนิกมาตลอดอ่ะเรารักคุณพีเราก็ช่วยคุณพีเรารักลุงตู่เราก็ช่วยลุงตู่แต่ต่อจากนี้ไปเนี่ยเราต้องทำอย่างมี
อืม ครับ ผู้สนับสนุนทั้งหลายที่มาเนี่ยจะได้มาทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราว มี pattern มีอะไรต่างๆแนวคิดตรงกั่นแล้วเนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช ใช
ก็มานั่ง่รวมกันลองดูไปดูใน
ใช
ลิ
่
งก์ Facebook ของนพดลพรหมภาสิทธิ์นะฮะ
ใช่ใช่ใช
เขาใช้แฮชแท็กทีมพีระพันธุ์แล้วตอนนี้
่ ใช่ใช่เป็นทีมพีระพันธุ์ใช่
ครับ นะฮะ
อย่างเราบอกว่าเอาคุณพีไหมคุณพีมา500อย่างเงี้ย
อืมครับ
เอาไปเดี๋ยวไปดูคลิปนะคะเดี๋ยวรอคลิปแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมนะทีมคุณพีคุณต้องแม่ฮิ้วเยอะใครคือแม่ฮิ้วคะ ถ้าเป็นคุณจริยาถ้าเป็นได้อยากได้คุณตู่กลับมาค่ะ ต้องมียุทธศาสตร์คุณแหม่ม ใช่ คือเขาเริ่มทำแล้วล่ะ
ครับ
รวมพลังกันสู้
ผม ว่าหลายคนคิดอย่างนี้ไหมพี่ว่า อยู่เฉยๆก็เหมือนก็เดี๋ยวก็แพ้เขาสิ <laughs> ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลยแล้วก็มานั่งบนนั่งเกรียนคีย์บอร์ดกันอยู่เนี่ยเอางั้นก็มารวมกันสักทีหนึ่งแล้วก็มาลองเป็น ทำให้เป็นระบบให้มีความคิดให้มี
แมทธิว
ความถี่หรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อันนี้ดูเนี่ยดูคลิปทีมพีระพันธุ์เนี่ยอันนี้เป็น
อ่าอ่าอ่าครับ
influ ที่มาในงาน
อ่า
ค่ะ เขาจัดกันเองทำอะไรกันเองแล้วก็เชิญคุณพีอะนะคะ
คุณป้าอะไรอยุธยาใช่ไหม
คุณป้าอยุธยาใช
อ่าครับ
่ เนี่ยคุณป้าอยุธยา
อืม อ่า
แล้วจะมีเขาจะมีหน้าเวทีด้วยนะหน้าเวทีจะมีแบบ
ก็มีทุกรุ่นนะถ้ามอนี้ใช่ไหมฮะก็มี
ชาร์ต เดี๋ยว
ทั้งรุ่นใหญ่รุ่นใหม่
เดี๋ยวดูซิมีหน้าเวทีมาหน้าเวทีจะมีชาร์ตมาเลยนะมีชาร์ตมาอธิบายให้ฟังเลยว่าตัวเลขอะไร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 ยังไงยังไงคือไม่ได้ทำแบบว่าธรรมชาติละทำแล้วต้องรู้ด้วยว่าเนี่ยเขาดูบนกระดานเนี่ยทำแล้วต้องรู้ด้วยว่าขณะนี้เปอร์เซ็นต์อะไรสถิติอะไรแต่ว่าต้องจดกันด้วยนะเดี๋ยวนี้
รุ่นเยาวชนทั้งหลาย อ๋อ
เออ
อ่า
เนี่ยไม่มีภาพชาร์ตหน้าเวทีจริงมันต้องมีคนมายืนพี่เห็นอีกคลิปนึงมีคนมายืนหน้าเวทีแบบเหมือนกับบรรยายเลยนะบรรยายเลยเอาละพอเดี๋ยวเราวันหลังเรามาดูให้